ทำไมผู้ชายถึงไม่วิ่งไล่ตามผู้หญิงที่ strong จนเกินไป หรือว่ารู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นมีพลังของความเป็นผู้ชายหรือ masculine นะคะ เพราะว่า คุณต้องรู้ว่ามันคือการดึงดูดนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยมันก็คือการที่ เราจะดึงดูดเข้าสู่พลังงานที่ เป็นคู่กันกับเรา ดังนั้นพลังงานของผู้ชายคือพลังงานของ masculine พลังงานของความเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ทำให้ทั้งสองเพศดึงดูดกันนะคะ ก็คือพลังงานของความเป็นผู้หญิง แล้วก็พลังงานความเป็นผู้ชายถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยผู้หญิงที่ทำตัวแมนๆทำตัวแบบสตรองจนเกินไปค่ะ ก็จะทำให้ ดึงดูดผู้ชายที่อาจจะอ่อนโยนอ่อนแอ หรือแม้กระทั่งเป็นผู้ชายที่ไม่มีความแมนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราต้องรู้ว่า เรา ส่งพลังงานอะไรออกไปออกไป เราส่งพลังงานของความเป็นผู้หญิง ส่งพลังงานของความน่ารัก ส่งพลังงานของความ เป็น feminine ความ มีความละมุน ความนุ่มนวลหรือเปล่านะคะ เพื่อจะ attract ผู้ชายที่มีพลังความเข้มแข็ง strong ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเห็นคู่รักเนี่ย ผู้ชายผู้ชายที่ strong มากๆแมนๆมากๆ ก็จะได้ผู้หญิงที่อ่อนโยนอ่อนหวาน มากๆเช่นเดียวกัน เพื่อจะดึงดูดกัน แต่ไม่ผิดนะที่ผู้หญิงจะมีความแมน ความ strong ผู้หญิงบางคนเขาอาจจะต้องการผู้ชายที่มีความอ่อนโยน ความนุ่มนวลนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่า ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีพลังงาน masculine หรือว่าพลังงานความเป็นผู้ชายหรือพลังงานความเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่นะคะ อย่าลืมว่าเพศนะคะ ความเป็นเพศ ความเป็นดึงดูด มันก็ยังมีอยู่นึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยบางคนที่เป็นผู้หญิง strong ก็มักจะได้ผู้หญิงที่ ก็มักจะได้ผู้ชายที่อ่อนแอ ก็มักจะได้ผู้ชายที่เขาไม่สามารถดูแลเธอได้ จะต้องเป็นผู้ตามเธอตลอดเวลา แล้วเธอก็จะโมโหกับตัวเองว่าทำไมฉันถึงได้แต่ผู้ชายที่ ห่วยห่วยไม่เอาไหน เพราะว่า เธอใช้อะไรดึงดูด เธอใช้ความสตรอง เธอใช้ความ ความทับความ ความแบบแข็งแข็งนะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เมย์จะพูดก็คือว่าเมย์ไม่ได้ดูถูกผู้หญิงสตรองนะคะ เมย์ไม่ได้ดูถูกผู้หญิงที่มีความ เอ่อเป็นผู้ชายมากๆ เพราะเมย์เองก็เคยเป็นผู้หญิงแบบนั้นนะคะ มันหมายความว่า LADYMAY จะต้องเหนื่อยมากๆนะคะ ผู้หญิงแบบนั้นคือเป็นผู้หญิงที่เหนื่อย แล้วก็ ดูแลตัวเองไม่พอยังต้องดูแลคนอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าลิเมย์ตระหนักรู้แล้วว่าฉันอยากให้ผู้ชายมาดูแลฉัน ฉันอยากเป็นผู้หญิงที่ ผู้ชายอยาก take care อยากใส่ใจฉันแบบ ความเป็นผู้หญิงนึกออกไหมคะดังนั้นหน้าที่ LADYMAY ก็คือแค่โชว์ความเป็นผู้หญิงออกมา โชว์ความน่ารักความอ่อนหวานที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่ะเรามีความอ่อนหวานเรามีมารยาเรามีจริตอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะทีนี้พอ LADYMAY โชว์ความอ่อนหวานอ่อนโยนออกมาเนี่ย มันทำให้ LADYMAY ดึงดูดผู้ชายที่น่ารักและเป็นผู้ชายที่เขา strong กว่าเราผู้ชายที่เขาอยากจะดูแลเราจริงๆเราแทบจะไม่ต้องพยายามหรือเราแทบจะไม่ต้อง พูดอะไรออกไปเลยนึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันง่ายกว่าค่ะ ความเป็นผู้หญิงอ่ะมันง่ายกว่าที่เขาบอกว่าทำไมผู้หญิง ถึงมีอำนาจเหนือกว่าผู้ชายทำไมพลังงานของความเป็นผู้หญิงถึงได้เปรียบเสมอไม่ใช่แค่เรื่องของ ทางเพศไม่ใช่เรื่องของการดึงดูดคู่รักอย่างเดียวนะคะ มันหมายความว่าในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดด้วยกฎแรงดึงดูดเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจเนี่ย เขาจะบอกว่าเราสามารถได้สิ่งมาได้โดยง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องพยายามไอ้ความไม่ต้องพยายามนั้นหมายความว่าคุณมีพลังงานของความเป็นผู้หญิงคุณมีพลังงานของการที่คุณไม่ต้องพยายามอะไร คุณเป็นพลังงานที่ดีคุณมีความน่ารักคุณมีความสดใส จักรวาลพร้อมเกื้อกูลคุณจักรวาลอยากจะเกื้อกูลคนที่เขา อ่อนโยนคนที่เขาปล่อยวางคนที่เขาออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่จักรวาลจะไม่เกื้อกูลคนที่ทำทุกอย่างอย่าง อดทนอย่างบ้าระห่ำ เหมือนกับว่าโลกใบนี้เคลื่อนตัวด้วยตัวเขาเอง โอเคป่ะดังนั้นเราต้องรู้ว่าจักรวาล แห่งนี้เนี่ยเขาเคลื่อนตัวด้วยพลังงานจักรวาลไม่ใช่ตัวคุณดังนั้นนะถ้าคุณใช้พลังงานของความเป็นผู้หญิงคุณจะปลดปล่อยพลังงาน ของความสตรองออกไปและคุณจะรับทุกอย่างด้วยความ อ่อนโยนความละมุนและได้ทุกสิ่งมาแบบง่ายๆสบายๆนะคะดังนั้นผู้หญิงมีเพศมีความเป็นสิ่งนี้อยู่แล้วอะค่ะ แต่เธอไม่รู้จักวิธีการใช้โอเคป่ะ ดังนั้นใครอยากได้วิธีการใช้ในเรื่องของการเป็นผู้หญิงที่น่ารักเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายอยากจะดูแล take care ให้นะคะเมย์แนะนำคลาสที่ชื่อว่า จิตมหาราณีสั่งผู้ชายให้เป็นทาสรักคุณจะใช้จิตมหาราณีที่ทรงพลังเลอค่าแต่ก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยนสดใสที่ผู้ชายอยากจะเป็นทาสรักคุณโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นทาสรักผู้ชายอีกต่อไปผู้ชายอยากจะทำทุกอย่างเพื่อคุณผู้ชายอยากดูแลคุณอยาก take care อยากมาหาอยากเจออยากโทรอยาก ทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณเพราะอยู่กับคุณแล้วมันเต็มเปี่ยมมันเติมเต็มเขานะคะใครอยากที่จะเติมเต็มคลาสนี้ใครอยากที่จะทำให้ตัวเองเป็นผู้หญิงที่ดึงดูดผู้ชายแบบขั้น advance ก็เรียนคลาสนี้ได้เลยนะคะจิตมหาราณีสั่งผู้ชายเป็นทาสรักค่ะตอนนี้ราคาโปรโมชั่นจาก สามหมื่นเก้าพัน เหลือ เก้าพั พันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนใครที่อยากจะ coaching นะคะ เจอตัวจริงกับ LADYMAY นะคะ เป็นกลุ่ม coaching ห้าท่านนะคะ ในราคาเต็มก็คือ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พิเศษคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมกับคอร์สออนไลน์เลยนะคะ จ่ายราคานี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมกับคอร์สออนไลน์เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ เราเจอกันนะคะ เจอกันไม่เกิน ห้า คนรับไม่เกิน ห้า คนนะคะ ใครสนใจที่จะได้ training กับ LADYMAY หนึ่งวันเต็ม แล้วก็ได้คลาสออนไลน์ที่เป็นจิตมหาราณีสั่งผู้ชายเป็นทาสรัก คุณจะเพิ่มเพิ่มเสริมความเป็น feminine คุณจะเป็นผู้หญิงที่น่าหลงไหล คุณจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ต้องออกแรงอะไรมาก แต่ผู้ชายก็คลั่งรักคุณ อยากได้ไหมคะ ถ้าอยากได้มาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ หรือว่าเรียนคลาสออนไลน์ ก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ LADYMAY ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ